สบายดี มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่าวเส็งมาเอาหน่อ เอาด้วง หน่อด้วงเนาะ มาลุ้นนำกันว่า ด้วงหน่อไม้เป็นจั่งใดพี่น้องมา เดี๋ยวผมสิพาให้เบิ่งเด้อ พาให้เบิ่งกันว่ามันได้ส่ำใดด้วง นี่แบบนี้เนาะ แบบนี้ถือว่ามีอัน มีแมงมาเจาะไปแล้วมันวางไข่ไปแล้วนี่นี่ ที่เห็นนี่เนาะ ตัวผู้มาวางไข่แล้วถือว่ามันเป็นดวงอยู่ข้างในแหละมา มาลุ้นนำกันเบิ่ง เบิ่งตัวนี้ก่อนเลยเนาะ นี่แบบนี้เด้อเนี่ยตัวนี้ถือว่ามันแห้งมันตายแล้วมันมีเลยเนาะ จะดึงให้เบิ่ง ตึก อ๋อนี่เห็นบ่เนี่ย ถือว่ามีดวงอยู่ข้างในแน่นอนตัวนี้มีแน่นอน มาเบิ่งนำกัน แกะก่อนนะ อ่ามาลุ้นนำกันเบิ่ง นี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ยนะมีแล้วมีแล้วเห็นแล้วนี่ เห็นแล้ว นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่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  นี่ดอกหน่อไม้ ดอกหน่อไม้ดอกหน่อไม้ นี่หน้าตาประมาณนี้แหละ เบิ่งนี่ กินหน่อไม้เนาะ นี่ ตัวเบิ่มเลยเขียวเหลือง อึ๊บนี่ ประมาณนี้ หน่อหนึ่งก็มีตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง อ่าหน่อหนึ่งมีตัวหนึ่งเนาะ บ่ได้มีหลายตัว เดี๋ยวอันน่ะผมจะใส่อันนี้ก่อน เฮ็ดบางใส่ก่อน อ่าเดี๋ยวมันสิเต็ม ได้แล้วบางใส่ ใส่ลงไป มาลุ้นนำกันว่าสิได้จักโต ตอนนี้ผมมั่นใจว่ามีบ่มีเพราะว่ามันก็แห้งเลยเนาะ ว่าหน่อไม้มันตายแล้วมาลุ้นนำกันเบิ่ง เอา แกเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อ อยู่ทางนี้บ่ มาลุ้นนำกัน บ่มีแล้ว แสดงอยู่แสดงว่าอยู่ทางนี้ อ่าอยู่หม่องนี้แล้ว อยู่หม่องนี้แน่นอนเดี๋ยวผมพาไปก่อน พาเบิ่งกันเด้อ จะอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ่าเก้าชิ้นถือว่าจะได้เก้าตัวบ่ดวง นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเด็กพี่น้องเห็นได้เห็นแล้ว นี่เองอยู่นี่เองอยู่นี่เอง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเหลืองๆนี่ มันแน่นอน มันเอ้ย นี่ เบิ่งหน้าตาหน้าตาหน้าตา จับเบิ่งอึ๊บ ปึ๊บนี่ดวงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ดวงหน่อไม้แซ่บ ปิ้งกินแซ่บ หาได้สองตัวแล้ว ใส่บางไว้ มาลุ้นนำกัน โอ้แบบนี้ถือว่าบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย แบบนี้ถือว่ามันออกไปแล้วเนาะบ่เชื่อลองพาเบิ่งลองพาเบิ่งนำกัน ถือว่ามันแก่แล้วมันก็เป็นตัวแม่บินออกไปแล้วมันแก่แล้วบ่บ่มีแน่นอนมาพานำกันเบิ่งถ้าบ่เชื่อผมเด้อ นะ พาแล้วเนาะ ดึงเอาเบิ่งเอ้ย นี่บ่มีเลยเนาะเพราะว่ามันแก่แล้ว มันออกไปแล้ว บ่มีแล้วเนี่ย มันออกไปแล้วเนาะมาเบิ่งทางนี้เบิ่งบ่เชื่อ นี่มันออกเลยเนาะ นี่เป็นหูตรงนี้ บ่มี มาลุ้นตัวนี้นำกัน ตัวใหญ่ๆเบิ่งเบิ่งบัดนี้ ถือว่าเบิ่งหูแล้วท่านได้ออกเนาะ ท่านได้ออกอยู่หูสิพาเบิ่งก่อน มาลุ้นนำกันเบิ่ง สิมีบ่ตัวนี้เนี่ย หรือมันเน่าซื่อๆโอ้น่าสิมีได้นี่ น่าสิมีบ่นี่ มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น มีหรือบ่มี มีหรือบ่มี บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่มีหายไปไสแล้ว คือบ่มีเนาะตัวนี้ นี่คือบ่มีเนาะ หายไปไสแล้ว โอ้ my god มันออกแล้วบ่นี่คือบ่เห็น อืมคือบ่มีบ่ดิ มันไปไส ตัวนี้คือบ่มี มาเบิ่งตัวนี้บ่นี่ตัวนี้ถือว่ายังอ่อนถ้ามีก็ยังอ่อนเนาะ ดวงมีก็ยังอ่อนอยู่ ภาพมันกัน นี่ว่าน้อยยังอ่อนเนาะ โอ้ยบ่น่าเอามาเลย เออเอาไว้เป็นดวงเป็นนอนมันมากินไหนบ่มี บ่มี มาเบิ่งดูตัวนี้นำกันเลย อันนี้มันเหี่ยวมันแห้งเลยถือว่ามีเลยเนาะ เพราะว่าด้วงกินข้างในแล้วมันก็เหี่ยวมันก็เน่า นี่น่าจะมีแล้วเป็นหู เป็นหูอยู่นี่ ไปจ้า มาลุ้นกันเบิ่ง นี่ คันนี้ก็ตัวน้อยนี่เป็นมีกับตัวน้อยคือกัน เพราะเนื้อแต่แก่เนาะ เออปลามันโดนมันจังสิตัวใหญ่มันสิอ้วน มาลุ้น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  นี่หน้าตาออกมาแล้ว นี่แหละประมาณนี้หน้าตา นี่ อ่า ได้สามตัวแล้ว มาลุ้นกันต่อ เอาตัวนี้เบิ่งเด้อเนี่ย โอ้ตัวนี้ก็น่าจะอ่อนอยู่เนี่ยเนาะเพราะว่ามันยังถ้าเป็นด้วงแล้วมันจะกิน กินข้างในนอเนาะกินนออ่อนแล้วตัวนี้มันสิตายมันสิเหี่ยวมันสิแห้งแต่ยังดิบยังเขียวอยู่ ลองพาเบิ่งก่อน ถ้ามีกับตัวน้อยคือกันตัวนี้ มันอาจจะบ่มีก็ได้ โอ้บ่มี ไม่มีนะครับไม่มีไม่มี เอา ผมเอามาก่อนเนาะอีกจัก สิบมือเนาะอีกจักสิบมือเป็นดวงแน่นอน นะมาดูตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก็น่าจะอ่อนเนาะตัวนี้นะ อ่ะ เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง คือว่าตัวนี้อ่อนๆดึงไว้ก่อน โอ้ยโย โอ้ยยังทันได้มีอยู่ยังเป็นนออยู่ นะ ยังยังอยู่ยังอยู่ อีกจักสิบมือเนี่ยเป็นดวงแน่นอนเลยเนาะนี่นี่กำลังสิเป็นเนาะ ตัวแม่กำลังวางไข่ บ่มี หามาลุ้นตัวนี้นำกัน ตัวนี้ก็บ่น่าจะมีตัวนี้ก็ได้ เออบ่น่าจะมีดอกยังเป็นนออยู่ บ่มีบ่มีตัวนี้บ่มีคือกัน มาตัวนี้ตัวสุดท้ายน่าน่าน่าตัวนี้ อ่าตัวนี้มีแน่นอนจับมันอ่อนๆนี่อ่อนๆแบบนี้ถือว่ามันกินข้างในโกนแล้วมันอ่อนเนาะ อ่ามาลุ้นเบิ่งมาลุ้นเบิ่ง สิแกะให้เบิ่งเด้อ สิได้จักโต ถ้าก็ได้สามโต มีแน่นอนนี่จับอ่อนๆแบบนี้มีแน่นอน นี่ปลอกปลอกกันได้เลยเด้ เห็นไปเห็นไปเห็นบ่เนี่ย นอหนึ่งที่มี หนึ่งนอมีตัวหนึ่ง นี่ นี่หน้าตามัน นะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ ได้จากตัวนะเบิ้งนะเบิ้งนะเบิ้งก่อน โอ้ได้สี่ตัว ได้สี่ตัว ได้สี่ตัวนะครับ ตัวนี้ยังอ่อนเนาะตัวยังอ่อนสีเหลืองๆตัวนี้ถือว่าแก่แล้วแก่แล้ว ตัวนี้กำลัง สองตัวนี้กำลังตัวนี้แก่ตัวนี้ยังอ่อนแห้ง อ้าวดวงหน่อไม้ครับนะครับ เอาไปปิ้งกันกินเลยพี่น้องไปเมื่อปิ้งกินน้ำกัน